ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญ อั่น ข้าวสากนะครับ พี่น้อง ผมใส่เบ็ดใส่เหยื่อไว้นะครับ ใส่อยู่เทิงบ้านนะครับ นี่ครับ ผมบ่รู้ว่าติดบ่ติดนะครับ มาลุ้นนำกันเลยครับพี่น้อง แต่ผมว่าติดแหละเพราะว่ามันดึงสิ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเสียบก่อน นี่นะครับ ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้อง หึ มันติดยังอะแม่
จักแล้ว คือดึงบ่ขึ้นสั่น
ฮะ เดี๋ยว <laughs> มันขึ้นดึงบ่ขึ้นล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องครับ
มันคือดึงบ่ขึ้นสั่น
เฮ้ยติดอีหลี
พูดปลาดุกอีหลี
ติดอีหลีแม่ เบิ่งพี่น้องครับ ติดอีหลี
มันตายติด
ติดจนตาย
นี่
เออ เห็นว่าแล้วตัวว่าที่ติด
ปลาดุกน้องนี่หลายอีหลีอ่ะ
นี่นะครับ พี่น้อง ติดปลาดุกอีกแล้วครับ เมื่อก่อนก็ติดปลาดุก เบิ่งครับ แน่นอนนี่หลีครับ เบิ่ง
อีแมวว่าหากินง่ายเด้อปะนะ
<laughs> หากินง่ายพี่น้องครับก็ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ